แม็ก โอ้ มันหมดแล้วลูก
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเลยเหรอสวัสดีค่ะ เอฟ ซี สุขุสุคนนะจ้า มิลิน สวัสดีค่ะหน่อย มิลิน สวัสดีค่ะหรือยังคะ หล่นหมดแล้วนะ เออ แม่ก็อยากกินด้วย วางลงเลยลูกวางลงเลย มาเอานี่มาให้ยายรัต เออ วางอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องใส่มือ <laughs> หลานสาวคนหน่อย นะ
จะเอาอีกเหรอ
อืม <laughs> ดู ดูเจ้าแม็ก ดูเจ้าแม็กครับ ดูเจ้าแม็กนะครับ รอกินกับมิลิน รอกินกับอีหนูมิลิน วันนี้เป็นพี่เลี้ยงเด็กหนึ่งวัน <laughs> ยายรัตน์เป็นพี่เลี้ยงเด็กหนึ่งวัน ครึ่งชั่วโมง <laughs> ยายเพิ่นไปตลาดนัดพุ่นน่ะ แม็ก no แม็ก นี่มิลิน <laughs> แม็กซิ แม็ก get out get your bat นั่น <laughs> เออ หนูก็นั่งตรงนั้นแหละลูกวันนี้ยายรัตน์เป็นพี่เลี้ยงหลานหนึ่งหนึ่ง จะครึ่งชั่วโมงนี่แหละ มึง ยายเพิ่นไปตลาดนัดซื้อผักให้หลานเพิ่น <laughs> ดื้อดื้อหลานยายรัตน์ ดื้อคักดื้อแน่ได้นางน้อยๆนี่ ไม่ร้องลูก แค่นั้นไม่ร้อง เฮ้ย กลัวทำไมนั่นน่ะ เขาอยากเล่นด้วย เห็นไหมเขาแกว่งหางนั่นน่ะ เขาอยากเล่นด้วยแล้วนะเขาทำอย่างนั้นน่ะ เขาอยากเล่นกับอีหนูมิลินอีหนูมิลินก็ให้แม็กซี่เล่นด้วยหน่อย <laughs> เห็นไหม แม็กซี่เล่นด้วยหน่อย
ดูเตะ
อืม แม็กซี่ก็อยากเล่นด้วยกับมิลิน
เขาดูตาลิ้นไหนได้ไหม
เอาก็ดูสิ ยืนดูตรงนี้แหละนี่ตาลิกนอนอยู่นั่นน่ะ
อุ้ม อุ้ม อุ้มสิ
เป็นพี่เลี้ยง
อุ้มพาไปดูหนู
นี่ <laughs> ยายหลัด <laughs> อ่ะอ่ะไอ้หนูมิลินอ่ะ พี่เลี้ยงกับสิมีทรงสูงยังยากก่อน สวัสดีค่ะ จบคลิปแล้วมิลิน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
อ่า